สวัสดีครับ วันนี้แนะนำหนังใหม่ครับ 4king2 ครับ จากภาคแรกครับ ทำรายได้ไป 170 ล้านครับ ทำภาค 2 ต่อครับ เดือดกว่าเดิม การปะทะของกนกกับบูรณพล โดยมีเนรมิตหนังฟิล์มครับ เจ้าเดิม โดยมีแหลมสมพล มารับเป็นบางกนกครับ หนังจะเล่าเรื่องราวปี 1997 หรือ 2540 ช่วงของนักเรียนภาคค่ำจะเดือดกว่าเดิมและโทษหนักกว่าเดิม ญาติเด็กบ้านก็มานะครับ สาย Alternative อย่าง Modern Dog ก็มารับเชิญและสร้างสีสันให้หนังเรื่องนี้ ผู้กำกับก็ได้รับการปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมจากภาคแรก รับเสียงชื่นชมและคอมเมนต์ติเตือนนำมาพัฒนาภาคนี้ครับ ให้ดูเดือดฉากแอคชั่น ทั้งดราม่าก็มาเต็มครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับ เริ่ม 30 พฤศจิกาเป็นต้นไปครับ สนับสนุนหนังไทยนะครับ อย่าลืมพลาดและไปดูกันนะครับ หนังสะท้อนเรื่องราวชีวิตของเด็กอาชีวะยุค 90 ครับ ท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม